สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอลงอีกรอบนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับรถเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอนะครับเกียร์ออโต้ เครื่อง 1.8 นะครับรถปี 53 นะครับ เป็นสีขาวนะครับ คันนี้นะครับสีพอได้นะครับผมเครื่องยนต์ช่วงล่างดีนะครับ เกียร์นิ่มเลยนะครับ เครื่อง 1.8 เครื่องวางใหม่นะฮะ แล้วก็เป็นเกียร์ใหม่ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้นะครับ ผมก็โทรมาสอบถามนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ผมจะถ้าไม่มีใครเอาผมก็จะเอาไปทำสีใหม่นะครับ ผมทำสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ขายราคาใหม่นะครับ นี่นะฮะ119,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ก็จะขออนุญาตลงขายวันสองวันนี้นะฮะถ้าไม่มีลูกค้าท่านใดเอา ผมก็จะ เอาไปทำสีนะครับ ผมฮะนี่ เป็นภายในเดี๋ยวผมจะให้ดูความเดิมของรถนะฮะ ประกอบไปด้วยนะครับนี่นะฮะกระจกหลังนะครับ มีอมอกด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีคำว่าโตโยต้านะครับ อันนี้เป็นความเดิม นะครับ กระจกข้างนะครับ ผมก็จะมีพวกโลโก้โตโยต้าเดิมนะฮะทุกจุดเลยนะฮะเดิมหมดเลยนะครับ สีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สีทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับพี่น้องสีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ สีนะฮะไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับ ผมนี่นะฮะ สีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ นี่ฮะหลังคานะครับ สีนะความเงาฮะแต่มันก็เขาทำมาพอได้ขี่ได้ขับเนาะ นะครับ <coughs> เรามาดูกระจกหน้านะครับ ผมนะกระจกหน้า เป็นของโตโยต้านะครับ นี่นะครับ65นะครับ 119,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 53นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอ เครื่อง 1.8 นะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ ประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะฮะเข้าเล่มสีอะไรลงเล่มหมดเรียบร้อยนะครับ สีลงเล่มเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปก็ขับขี่ได้เลยเดินทางได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องอย่างสูงนะครับ นะฮะจบจากคลิปนี้ไปผมก็จะไปอัปเดตคลิปของ ลูกค้าที่จองรถของสระบุรีนะครับ ผมสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้นะครับ ผมขอลงอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดูโอปี 53 ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ ประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนเป็นเครื่องยนต์วางใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์วางใหม่นะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันระบบเดียวปั๊มชุดปั๊มติ๊กนะฮะใหม่หมดเลยนะครับ เกียร์ใหม่นะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ผมตัวถังเดิมๆไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ นะฮะตาไฟหน้าใหม่นะครับ 119,000 บาทนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะฮะผมขอลงอีกรอบวันสองวันนี้ถ้าไม่มีใครสนใจผมก็จะเอาไปทำเก็บสีใหม่ราคาใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ดูสีนะฮะเบื้องต้นนะฮะผมอันนี้ถ่ายจากภาพจริงเลยไม่มีการแต่งแต่อย่างใดนะครับ สีขนาดนี้นะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ นะครับ ขออนุญาต เอาไว้แค่นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับ 0933736126 นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะฮะลงรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเอาไปเก็บสีใหม่ ถ้า มีคนซื้อ ก็พร้อมส่งเลยนะครับ มัดจำมาพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ